สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาจัดการกับ หัวข้อที่2นะคะ ข้อย่อยข้อ3และข้อ4ค่ะ เนื้อหา2ข้อนี้ก็จะอยู่ในหน้า7และหน้า8นะคะ ซึ่งหัวข้อที่3เนี่ยเขาก็จะพูดถึงการป้องกันการปนเปื้อนซ้ำซ้อนนะคะ และข้อ4ก็คือการทำความสะอาดและการฆ่าเชื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ในการปรุง โอเค ไปกันเลยค่ะ หมุนกันใหญ่ ใกล้แล้วค่ะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ โอเค เย้ ถึงแล้วนะคะ หน้า7 หัวข้อที่3ค่ะ การป้องกันการปนเปื้อนซ้ำซ้อนนะคะ โอเค การปนเปื้อนซ้ำซ้อนคืออะไรไปดูกันเลยนะคะ การปนเปื้อนซ้ำซ้อนก็คือการที่แบคทีเรียนะคะที่ติดอยู่ในเนื้อสดแล้วก็พวกอาหารซีฟู้ดสดนะคะ มัน ไปติดอยู่กับวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆนั่นเอง โอเค เราเรียกมันว่าการปนเปื้อนซ้ำซ้อนนะคะ โอเค และมันก็จะมีความเป็นไปได้นะคะที่จะมีการปนเปื้อน ซ้ำซ้อนที่เกิดจากการจัดเก็บวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์อาหารแล้วก็รวมถึง เกิดขึ้นจากการปรุงด้วย โอเค ดังนั้นนะคะ ก็จะรองรับด้วยวิธี การดังต่อไปนี้ โอเค ไปกันเลยนะคะ วัตถุดิบอย่างเช่นเนื้อสดแล้วก็อาหารซีฟู้ดสดนะคะ ก็จะใส่ไว้ในภาชนะที่มีฝาปิด แล้วก็เก็บไว้ในชั้นล่างสุดของตู้เย็นนะคะ แล้วในวงเล็บนี้นะคะ เขาเขียนว่า เพื่อที่จะไม่ให้น้ำที่ออกจาก เนื้อสด และ พวกอาหารซีฟู้ดสดนะคะ ไปติดอยู่กับวัตถุดิบที่อยู่ด้านล่าง โอเค เข้าใจได้ง่ายๆเนาะ ก็ไม่ให้น้ำอะไรที่มันไหลออกจาก พวกเนื้อของเราเนี่ยไปติดกับผลิตภัณฑ์อื่นๆ หรือว่าวัตถุดิบอื่นๆ เขาก็เลยเก็บไว้อยู่ในชั้นล่างสุดนะคะ โอเค แล้วก็พวกภายในตู้เย็นนะคะ เราก็จะกำหนดสถานที่ในการเก็บรักษาของ วัตถุดิบแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารแต่ละชนิด ไว้เป็นประเภทนะคะ และนะคะ อุปกรณ์ ในการปรุงอย่างเช่นพวกเขียงแล้วก็มีดนะคะ ก็จะ แยกกันใช้นะคะยกตัวอย่างเช่นพวกเนื้อแล้วก็ปลานะคะถ้าเกิดว่าเราใช้เขียงแล้วก็มีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการล้างให้เพียงพอ ล้างให้ดีนะคะ ล้างให้สะอาดเนาะ แล้วก็ทำการฆ่าเชื้อค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ สภาพในการเก็บรักษาภายในตู้เย็นนะคะ เราก็จะกำหนดช่วงระยะเวลาไว้ก่อนล่วงหน้า แล้วก็ทำการตรวจสอบอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ พวกการใช้อุปกรณ์ในการปรุง แล้วก็วิธีการทำความสะอาดนะคะ ก็จะทำการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นกัน โอเค ข้อ 3 ในกรณีที่มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำการรองรับโดยวิธีการที่ได้ถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เขียงและมีดนะคะ มันสกปรกนะคะ ก็จะทำการล้างใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ฆ่าเชื้อ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายค่ะ ก็จะลงบันทึกประจำวันไว้นะคะโคเรระก็คือสิ่งเหล่านี้นะคะโอเค บันทึกไว้ โอ้โห อย่างรวดเร็วนะคะ ครั้งนี้ ไปข้อที่ 4 กันเลยนะคะ การฆ่าเชื้อ การทำความสะอาดนะคะ แล้วก็การฆ่าเชื้อพวกอุปกรณ์เครื่องมือการใช้ในการปรุงนั่นเอง โอเค ถ้าหากในอุปกรณ์การปรุงของเราเนี่ยมันมีคราบสกปรกหลงเหลืออยู่นะคะ มันก็จะมีนะคะในกรณีที่จะทำให้วัตถุดิบแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆเนี่ยเปื้อนไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้มีแบคทีเรียเนี่ยไปติดอยู่กับวัตถุดิบแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารนั้นๆ โอเค ดังนั้นนะคะ ก็จะรองรับโดยวิธีดังต่อไปนี้นะคะ โอเค ไปที่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ พวกอุปกรณ์ในการปรุงนะคะ เราก็จะแยกใช้นะคะ ยกตัวอย่างพวกเนื้อพวกปลาเนี่ยแยกกันใช้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้ใช้อุปกรณ์เหล่านั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะทำการล้างทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ทำการฆ่าเชื้อโดยขั้นตอน โดยทำตามขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็มีที่ข้อ 5 นะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ก็จะทำการตรวจสอบการทำความสะอาดอุปกรณ์การปรุงนะคะ ตามระยะเวลาความถี่บ่อยที่ได้ถูกกำหนดไว้ โอเค ข้อ 2 นะคะ รองรับโดยวิธีการที่เราได้กำหนดไว้นะคะในกรณีที่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น โอ้โห แปลจากหลังมาหน้านะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจแขกแหละ โอเค ต่อไปนะคะ เขาก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ในกรณีที่มีสิ่งสกปรกนะคะ หลงเหลืออยู่ ก่อนที่เขาจะใช้เนี่ย เขาก็จะทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ฆ่าเชื้อ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะทำการลงบันทึกประจำวันไว้ โอเค ข้อ 5 นะคะ ที่เขาพูดถึงหัวข้อตรงนี้นั่นเอง โอเค ขั้นตอนของข้อที่ 5 ก็คือขั้นตอนในการทำความสะอาดนะคะ ไปกันเลย เขาก็พูดถึงพวกเขียงแล้วก็มีดเนาะ เฮละ เฮละก็คือเขาเรียกอะไรอะไม้สเปตูล่า เดี๋ยวแขกจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่าเฮละคืออะไร แขกนึกคำภาษาไทยไม่ออก <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ การทำความสะอาดสิ่งเหล่านี้แหละ โอเค ก็คือทำการล้างด้วยน้ำนะคะทำการล้างด้วยน้ำประปานะคะ แล้วก็หยิบสิ่งสกปรกที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเนี่ยออกไปนะคะ ต่อไปนะคะก็คือใส่น้ำยาล้างไว้ในสปอนจ์นะคะ แล้วก็ตีฟองล้างทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปค่ะก็คือทำการล้างน้ำพวกน้ำยาด้วยน้ำประปาออกนะคะ เป็นอย่างดี ใช้น้ำให้มันไหลผ่านนะคะ โอเค ล้างพวกคราบอันนี้ออกไปเนาะ น้ำยาต่างๆ ต่อไปนะคะ ก็คือทำการฆ่าเชื้อนะคะ โดยน้ำเดือด และนะคะอันนี้คือน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ในแบบที่มีสารคลอรีนนะคะ และนะคะทำการฆ่าเชื้อนะคะ โดยการใช้แอลกอฮอล์อยู่ที่ 70% นะคะ ข้อต่อไปนะคะทำให้แห้งเป็นอย่างดีนะแล้วก็เก็บไว้ในที่ที่สะอาดนะคะ ต่อไปนะคะ ふきんแล้วก็タオルผ้าคีริ้วแล้วก็ผ้าขนหนูนะคะ วิธีการล้างของเขาก็มีข้ออะถึงข้อโอเนาะคล้ายๆกับข้างบนเมื่อกี้นี้ ทำการล้างนะคะด้วยน้ำประปาโอเค และ ข้อต่อไปก็คือ ใส่ น้ำยาล้างลงไปแล้วก็ตีฟองหลังจากนั้นก็ ทำความสะอาดให้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ล้างพวกน้ำยาล้าง ออกไป เป็นอย่างดีด้วยน้ำประปาโอเค ต่อไปนะคะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็จะ ทำการล้างด้วยการต้มไม่ใช่ทำการล้างนะทำการฆ่าเชื้อด้วยการต้มมากกว่า5นาทีนะคะ โดยน้ำร้อนที่เดือดๆนั่นเอง หรือ จะเป็นการฆ่าเชื้อโดยการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อในแบบที่มีคลอรีนนะคะโอเคต่อไปข้ออกค่ะ ทำให้แห้งในสถานที่ที่สะอาดแล้วก็เก็บรักษาไว้นะคะ ต่อไปในดอกจันนี้นะคะเกี่ยวกับการควบคุมดูแล น้ำยาล้างแล้วก็พวกยาเวชภัณฑ์ต่างๆนะคะที่ใช้อยู่ในครัว โอเค น้ำยาล้างแล้วก็ ยาเวชภัณฑ์ที่ใช้อยู่ในครัวนั้นนะคะก็มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลเป็นอย่างดี ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยควบคุมดูแลได้ไม่ดีแล้วนะคะก็จะทำให้ เราแบบ ใช้ผิดนะคะ พวก น้ำยาล้างแล้วก็ยาพวกนี้ใช้ผิดเนาะแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะ พอใช้ผิดแล้วก็นำมันไปใช้กับผลิตภัณฑ์อาหารของเราอีกครั้งหนึ่ง โอเค ในกรณีที่มีการ เปลี่ยนถ่ายพวก น้ำยาล้างแล้วก็ยาเวชภัณฑ์นะคะไปยัง ภาชนะอื่นๆก็จะใช้ภาชนะที่เป็นเฉพาะเจาะจงนะคะ โอเค แล้วก็เพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหาเนาะว่าในขวดนั้นในภาชนะนั้นเนี่ยมันมีอะไรเราก็จะต้องทำการ แสดงไว้เขียนแสดงไว้นะคะเฮียวจิอันนี้แปลว่าแสดงนะคะ ก็คือติดป้ายไว้นั่นเองให้รู้ ว่าข้างในคืออะไร เพื่อที่จะไม่ทำการแบบว่าหยิบผิด <laughs> แล้วให้มันไปปนเปื้อนอยู่ในอาหารของเรานะคะต่อไปก็คือ โอเคเก็บไว้ในสถานที่ที่กำหนดไว้นะคะแล้วก็ควบคุมดูแลเพื่อที่จะไม่ให้ใช้ผิดนะคะแล้วก็ ใช้มันกับ ผลิตภัณฑ์อาหารของเรานั่นเอง จบไปแล้วค่ะที่ 12 นาที ไปเก็บศัพท์กันเลย เฮระ เฮระคืออะไรนะ เฮระคือ เขาเรียกอะไรนะ รอก่อนนะคะเพื่อนๆ สักครู่เดี๋ยวแขกจะเปิดศัพท์ให้เดี๋ยวนี้เลย มันคือไม้สเปตูล่า ไม้คนแบนๆ เฮระ ไม้พายค่ะ <laughs> มันคือไม้พายนั่นเอง โอเค ต่อไปนะคะ เก็บศัพท์กันเลย <coughs> โคซะโอเซน โคซะก็คือการไขว้นะคะ ถ้าแปลตรงตัว โอเซนก็คือถ้าแปลตรงตัวของมัน แปลว่ามลพิษค่ะ แต่ในบริบทนี้แขกขอแปลว่าปนเปื้อนนะคะ คือการปนเปื้อนแบบไขว้นะคะ อันนี้ โอเค และนิจิ นิจิแปลว่าเป็นครั้งที่สอง หรือว่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือปนเปื้อนอีกครั้งหนึ่ง โอเค แขกขอสรุป2คำนี้นะคะ ว่าเป็นการปนเปื้อนซ้ำซ้อน แขกจะเรียกมันว่าการปนเปื้อนซ้ำซ้อนนะ โอเค เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจนะคะ โบชิก็คือการป้องกัน โอเค อันนี้ก็อย่างที่เราได้อธิบายไปแล้วเนาะ แขกขอเรียกมันว่าการปนเปื้อนซ้ำซ้อนนะคะ นามานิกุ เนื้อสด นามะเกียวไครุย ก็คืออาหารซีฟู้ดสดนะคะ ไซคินแบคทีเรีย ทะ อันนี้แปลว่าอื่นๆนะคะ เกนไซเรียววัตถุดิบ ช็อกโกฮิง ผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ โอเค ฮกคัง การเก็บรักษา โจริ ก็คือการปรุงค่ะ คาโนเซ ความเป็นไปได้นะคะ โซโนทาเมะ ดังนั้น โฮโฮ วิธีการ ไทโอ รองรับ โอเค คำไหนที่เราแบบเคยได้ยินแล้ว แขกก็จะละไปเนาะ ฟุตาสึกิ ก็คือมีฝาติดอยู่นะคะ โยกิ ก็คือภาชนะ ภาชนะที่มีฝาติดนะคะ อิเรมัส ก็คือใส่ โอเค อิจิบังชิตะ ข้างล่างสุดนะคะ ชิตะ ข้างล่าง อิจิบังสุด โอเค โฮคัง เก็บรักษาเนาะ ซุยบุน ก็คือพวกน้ำนะคะ อุซึระไน มาจากอุซึรุ ที่แปลว่าติดนะคะ โอเค อันนี้ เรโซโกะ ก็คือตู้เย็นนะคะ ใน อันนี้ก็คือข้างใน ในตู้เย็นนั่นเอง ชูรุย ประเภทนะคะ โงโตนิ แต่ละ โอเค บาโช สถานที่ มานาอิตะเขียงโฮโจมีดนะคะโจริก็คือการปรุงนะคะฮิกุก็คือเครื่องมือเครื่องใช้นะคะรวมๆกันแล้วก็คืออุปกรณ์ การปรุงนั่นเองนะคะชูรุยชนิดนะคะเบสึก็คือแยกกันนะคะวาเกะอันนี้มาจากวาเกมัสนะคะแปลว่าแยกเนาะโอเคเซนโจอันนี้ก็คือการทำความสะอาดค่ะโชดกุการฆ่าเชื้อโอเคโฮคังโจเคียวก็คือสถานการณ์ในการเก็บรักษานะคะโอเคโจเคียวก็คือสถานการณ์สภาพประมาณนี้นะจิเซนล่วงหน้านะคะไทมิ่งช่วงเวลาเทคิเทกิก็คืออย่างสม่ำเสมอนะคะเป็นระยะนั่นเองเป็นคำคุณศัพท์นะนะคะคัคุนิงการตรวจสอบโอเคชิโอการใช้เซนโจโฮโฮวิธีการทำความสะอาดนะคะโอเคมนไดปัญหาไทโอรองรับโอเคยโกเรเตอิตะก็คือเปื้อนนะคะเปื้อนสกปรกโยโกเรรุบายกรณีไซโดอันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือล้างอีกครั้งหนึ่งนั่นเองโอเคไปกันเลยข้อที่4นะคะเซนโจก็คือการล้างเนาะอันนี้ไปแล้วคำนี้ไปแล้วนะอุปกรณ์การปรุงนะคะโชดกุกับซักคินมีความหมายเหมือนกันนะคะก็คือการฆ่าเชื้อโยโกเระก็คือสิ่งสกปรกนะคะโนโคเตรุมาจากโนโครุที่แปลว่าหลงเหลือเหลือนะคะโอเคนิกุเนื้อสักนะปลาโยโตะก็คือการนำไปใช้นะคะเบสึก็คือแยกกันแยกกันนำไปใช้ใช้แยกกันนั่นเองนะคะโอเคすぐทันทีนะคะเทจุนก็คือขั้นตอนโอเค十分อย่างเพียงพอนะคะฮินโดอันนี้ก็คือความถี่บ่อยนะคะจำนวนครั้งนั่นเองโอเคนิชิตากะเตะอันนี้เป็นไวยากรณ์นะคะก็คือทำตามนะคะความถี่บ่อยที่ได้กำหนดไว้โอเค โอเค อันนี้เจอแล้วเนาะ 再度 อีกครั้ง何々する前にนะคะ辞書形前にก่อนที่จะใช้ประมาณนี้ไวยากรณ์นะ手順ก็คือขั้นตอนนะคะมานาอิตะก็คือเขียงโฮโจมีดเฮละไม้พายเรารู้แล้วว่าเฮละคือไม้พายนะคะโอเค <laughs> ซุยโดซุยก็คือน้ำประปานะคะแค่ซุยโดเฉยๆก็แปลว่าน้ำประปาแล้วค่ะจริงๆแล้วมิซุอะไรก็คือการล้างน้ำนะคะเมตาเมียรุมองเห็นโยโกเระสิ่งสกปรกนะคะโทริโนโซกุหยิบออกนะคะขจัดออกนะคะอันนี้โอเคตัวนี้สปอนจิทาวาชิก็คือสปอนที่เอาไว้ล้างจานนั่นเองเซนไซนะคะพวกน้ำยาทำความสะอาดในกรณีนี้ก็คือน้ำยาล้างจานเนาะอาวะก็คือฟองนะคะทาเทรุก็คือทำให้เกิดฟองนะคะเซนโจก็คือการทำความสะอาดยกก็คือเป็นอย่างดีนะคะโอเคอะไรนากาชิมัสก็คือล้างแล้วให้น้ำมันผ่านโอเคเนตโตก็คือเดือดนะคะน้ำเดือดเนี่ยเนตโตต่อไปเอนโซเคซักคินไซก็คือน้ำยาฆ่าเชื้อในแบบที่มีสารคลอรีนนะคะโอเคอาลโคอลก็คือแอลกอฮอล์นะคะคันโซแห้งนะคะคันโซแห้งอันนี้มาจากคันโซซาเซรุนะคะทำให้แห้งเป็นอย่างดีโอเคเซเกสึความสะอาดนะคะคำคุณศัพท์นะ場所สถานที่โฮคังเก็บรักษาฟุคินผ้าคีริ้วทาโอรุผ้าขนหนูนะคะโอเคซุยโดซุยไปแล้วนะอันนี้ไปแล้วเหมือนกันโอเค洗剤をつけるก็คือใส่น้ำยาล้างโอเค可能であればถ้าเป็นไปได้นะคะ可能แปลว่าสามารถนะคะฟุตโตก็คือการเดือดเดือดปุดปุดนะคะ <laughs> โอยุก็คือน้ำร้อนอิโจมากกว่านะคะชาฟุสึโชโดกุก็คือการฆ่าเชื้อด้วยการต้มนะคะโอเค โอเค โจริบะก็คือห้องครัวนะคะโจริการปรุงบะ อันนี้ก็คือสถานที่นะคะ สถานที่ปรุงก็คือครัวนั่นเอง โอเค ยาคุไซ อันนี้ก็คือพวกยา ยาเวชภัณฑ์นะคะ คันดิเนี่ยแปลว่าควบคุมก็ได้ ดูแลก็ได้นะคะ คิจินโตะเป็นอย่างดีนะคะ ฮิตโยจำเป็น โอเค อันนี้มาจากอายามาเตะ ตรงนี้มาจากคำว่าอายามารุนะคะ ที่แปลว่าทำผิด โอเค คิเคนเซก็คือความเสี่ยงนะคะ โยคิภาชนะเนาะ อุซุชิคาเอรุก็คือการเปลี่ยนย้ายนะคะ อุซุสึ อุซุสุ อันนี้ก็คือการย้ายนะคะ คาเอรุก็คือเปลี่ยน การขนย้าย การเปลี่ยนย้ายภาชนะนั่นเอง โอเค เซนโยก็คือเฉพาะเจาะจงนะคะ เฉพาะกิจ เฉพาะคน โอเค ไนโยเนื้อหานะคะ เฮียวจิก็คือการแสดงให้เข้าใจ ในที่นี้ก็คือการติดป้ายให้เราได้รับรู้นั่นเอง โอเค เย่ จบลงไปแล้วนะคะ ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน 22 นาทีนะคะ สำหรับการอ่านเอาความหมายแล้วก็การเก็บศัพท์ โอสการเรซมาเดชิตะ อ่านไปจนหัวร้อนกันเลยทีเดียว ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ